สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมกับผมจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมโปรโมชั่นแรงปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็มีรถมารีวิวอีกเช่นเคยนะผมกับโปรโมชั่นรถยนต์ ford พร้อมแต่งนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผม วันนี้นี่มาในชุดแต่งสไตล์แบบออฟโรดนะผมแล้วก็ตัวสเกิร์ตเนี่ยเป็นของตัววิเตอร์รอบคันนะครับผมสำหรับเจ้าตัว สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส นะครับผมราคาจำหน่ายของเขานะครับผมจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้โปรโมชั่นนะครับผมมีทั้งฟรีชุดแต่งแบบนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกโปรโมชั่นนะครับที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมสามารถทักคุยสอบถามได้คันนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นแบบชุดแต่งรอบคันนะครับผมมีทั้งโรบาร์นะครับผมล้อแม็กออฟโรดขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับผมไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่กันชนท้ายเหล็กใส่ให้ใหม่นะครับคันนี้เราก็ตกแต่งรอพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะถ้าใครสนใจนะครับเรามีบริการรับจองออนไลน์นะครับผมแล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่พร้อมกับบริการส่งมอบรถยนต์ทั่วประเทศนะครับผมสนใจก็อย่าลืมทักสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นรถยนต์ Ford เดือนกุมภาพันธ์นี้